มีน้ำมันไหมเทน เอามาเร็ว อ่ะตาลนับดู 3,000 3,500 ลดได้ 3,000มีเล่ม เวฟร้อยสีน้ำเงิน
เรียบร้อยสีน้ำเงินอยู่ไหนเนาะ
อยู่สายโท3
แกจะ บ้านแกจะอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวแกจะออกมารออยู่ตรงหน้าโรงเรียนสายโท 3ไป
ครับผม
คนแก่รู้จักกันสนิทกันไป แกขายรถให้ รีบไปรีบมา เลย ไปนานนะพวกเรา ไหนดูสิ เล่มเดี๋ยวแกเอามาให้ตอนเย็นหรือพรุ่งนี้
ตอนเย็นครับ
โอ้โห <laughs> เบรกหน้า
ไม่มี ปั๊มแตกครับ
สมราคา หรือแพงไปวะ 3,000 <laughs> เฮ้ย มีเล่ม อันนี้ร้อย เรียบร้อยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนรถไอ้คันแดงปนๆเนี่ยนี่ โอ้นี่วิธีการปะท่อแบบสมบูรณ์แบบ เฮ้ยตาล เอา ไอ้สังกะสีมาแล้วมัดด้วย ว่าห้ามซัดรถลองเชื่องนั่นเต้เมียนั่นนี่ ใช่ไหมไม่ใช่ ตาลสตาร์ทดูเครื่อง โอเคโอเคถือว่าผ่านถือว่าผ่าน ไหนตะแคงไปนู้นหน่อย อันนี้เมียนไม่มี
ครับผมไม่มี
โอ้เสียงเงียบเดตาน เงียบไหมทีน
สตาร์ทครั้งเดียวติด
3,000 บาท ไหนตาลลองรอบหนึ่งสิ เสียงนิ่มเสียงนิ่ม คนแก่ใช่ไหม คนแก่ แกเคยมาซ่อมรถอยู่นี่แหละ มาละ ตามจอดข้างบ้านเลย เสียงนิ่มเลยเสียงนิ่มเลย เอาไปจอดด้านร่มไปไหนหำสามคันเลย อันนั้นรถใครทางนู้น เออ จอดฝั่งนู้นไปทีน นี่คันนี้ด้วยไป เออจอดในร่มให้เขาหน่อยปะฝั่งนู้น ทีนี้ก็คอยดูนะครับตอนต่อไปว่าจะทำยังไงกับเจ้าเวฟร้อย 3,000 บาทคันนี้ ไม่รู้ถูกหรือแพงมีเล่ม นะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ